อะอัลบัมแจ๊สสำหรับเริ่มฝึกฟังแจ๊ส
ก็เลยอาจจะมีโลก อา อา พี่เบนซ์มีไหม โอ้ เบนซ์มีในใจเลยเนี่ย
ฟังฟังแจ๊สน่ะเหรอ
อ้าว ใครตอบ
เอาเบนซ์ก่อนก็ได้
โอเค เบนซ์แนะนำคนเมื่อกี้เลย เพราะว่าเขาร้องด้วย แล้วเบนซ์ก็ชอบมากเลย คือ John Pizzarelli เนี่ย อา มันจะมีอัลบั้มหนึ่ง เขาร้องเพลง Candy
อืม
Candy เออ มัน มันดูนุ่ม ๆ แล้วมันน่าฟัง แล้วมัน
อืม
เฮ้ย ฟังแล้วมันเพลิน ๆ เว้ย มันฟังร้านกาแฟ อะไรเงี้ย เออ ชอบ ๆ ๆ ชอบจริง ๆ ชอบคนเมื่อกี้ไม่ได้นึกไม่ออกนะ
ฟังแล้วอยากกินกาแฟ
แต่ชอบคนเมื่อกี้จริง ๆ <chuckles> ไม่รู้ แย่งไปแล้วแย่งไปแล้ว
<laughs>
ไม่รู้ หาต่อเอง
เขาเรียกว่าเป็นแบบว่าสไตล์แบบสไตล์ cool ๆ เฮ้ย ไม่ใช่แบบ เขาเรียกว่าอะไรสไตล์แบบ
เออ
<tsk> ไม่ cool สิ มันต้องแบบอะไร เชี่ยเอ๊ย
นุ่ม ๆ อะ ส เออ Swing feel Swing feel เออ
Hipster
<chuckles>
Hipster
เออ
Hipster ร้านกาแฟ Hipster ร้านกาแฟ <laughs>
Secret
เฮ้ย
เออ ใช่ๆ
อา แล้วมีอีกไหม สัก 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 สองสาม คนก็ได้
มีอีกไหมเหรอ
อืม
อ่านัก นัก ถ้าจะเอาแบบว่า ถ้าเป็นเรา เรากีตาร์อะเนาะ เออ เรากีตาร์เราก็จะฟัง Wes นะ ฟัง Wes อะไรงี้
อืม
ใช่ไหม สมมุติว่าถ้าเป็นมือกีตาร์อะเนาะ
ต้องระบุไหมว่าอัลบัมอะไรของ Wes?
อ๋อ นี่เลย อัลบัมที่มีคลิปเลย เพราะว่าเราจะได้ดูด้วย จะได้ไม่เบื่อ <chuckles>
<chuckles> อัลบั้มที่มี
อัลบัม
ที่มีภาพเคลื่อนไหวว่างั้นเถอะ
ใช่
<chuckles>
เราเน้น ถ้าเราแรก ๆ อะ เราอย่าฟังแค่เสียง ฟังแค่เสียงเบื่อ เดี๋ยวแป๊บเดียวหลับแล้วอา
อาๆ ๆๆ
ดูภาพเผื่อมันแบบ
<chuckles>
เวลาเราดูภาพมัน เฮ้ย เฮ้ย มันใช้แต่นิ้วโป้งเว้ย โอ้โฮ แม่งยังไงวะ อะไรเงี้ย เฮ้ย มันตื่นเต้นแล้วเว้ยใช่ไหม
อือ ๆ
เออ ไอ้ Wes เนี่ย โอ้โฮ มันใช้แต่นิ้วโป้ง
อืม
โอ้ ตอนแรกนึกว่ามันเล่นไม่ไวนะ พอไปฟังดู โอ้โฮ แม่งเล่นโคตรไวเลย นิ้วโป้งมันเนี่ย <chuckles>
อืม
ไวกว่า pick เราอีกบางทีนะ เออ เราก็จะได้เห็นมือกลองเล่น เห็นเปียโนเล่น เราจะรู้ว่าอ๋อ มันฟีลลิงงี้
อืม
เขามองรับส่งกันอย่างงี้ ใช่ เหมือนว่า อะ ยุคนี้มันก็ดีกว่านะ เรา ยุคเมื่อก่อนน่ะคนจะโหยหาคือว่าจะต้องไปดูดนตรีสดให้ได้
อืม
ใช่ไหม ยุคนี้เนี่ยเรามีดนตรีสดให้ดูในยูทูบแล้ว เราก็ เราก็ดูแบบเป็นภาพเลย
อืม
อา เราก็จะได้เห็น
อืม ๆ
เห็นภาพด้วยว่า เฮ้ย เขา เขา เขาฟีลลิงกันยังไง เออ มัน มันมันมัน
เหลืออย่างเดียวเลย มี ถ้ามีเบียร์ให้กินในยูทูบด้วยจะดี
อา จะดีมากเลย <laughs> มันออก
แล้วก็มีเด็ก มีเด็กเอ็น มีเด็กเอ็นมา มายูทูบด้วย
โอ
เรียกออกมาเราเรา <laughs>
้มันออกจากหรือว่าอีกหน่อยเป็นไอ้นี่วะ ไอ้อะไรที่เขาจะทำอะที่มันใส่แว่นอะ
อา อาอา
เขาเรียกอะไร
ๆ
Metaverse เปล่า
วี อาร์ วี อาร์ วี อาร์วี
เอ
อาร์วี
อ ๆ ๆวี
อาร์
อาร์ <laughs> เออ ๆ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  ใช่ๆ
<laughs>
<chuckles> อา ๆ ๆ พี่เบนซ์ พี่เบนซ์ดูอัลบัม อัลบัม Jazz
แล้ว Wes นี่ต้องมีอัลบั้มไหมที่บอกแนะนำเนี่ย
เออ จำ จำ อัลบัมที่เล่น Day of Wine and Rose เนี่ยเบนชอบมากเลย จำชื่ออัลบัมไม่ได้นะ เขาจะเป็น ปกติ Day of Wine and Rose เล่นสวิงทุกคนอะ
มันจะเล่นสาม ชิ้นมั้งที่เป็นออร์กายเปล่าที่ ที่เป็นออร์แกน
เออ ๆ ๆอะไรประเล่นกับ Johnny Smith เปล่า
ที่เป็นออร์แกนเป็นเป็น
ใช่ไหม?
ไม่ใช่ Jimmy Smith ไม่ใช่
ออร์แกน
Jimmy Smith ไม่ใช่
อ๋อ ไม่ใช่ Jimmy Smith อ๋อ Jimmy Smith
แต่ว่าเล่นออร์แกนคล้าย ๆ Jimmy Smith แหละ อ่าอา
อืม ๆ แต่มันอืม
นึกออกอา มันจะมีอัลบั้มนั้น อืม
ว้าว ตรงที่ว่าปกติไอ้ อ่า Day of Wine and Rose เนี่ย Day of Wine and Roses เนี่ยเขาเล่นสวิงกัน ใช่ไหม ไอ้นี่ Wes นี่เล่น
อืม
ballad เลย แล้วก็แบบมีคอร์ดเมโลดีเพราะ
อืม
ๆ อะไรเงี้ย
ใช่ ๆคอร์ดเพราะคอร์ดเพราะมาก
บางทีคนเริ่มฝึกกีตาร์ แล้วก็ แล้วก็ตามทันไงใช่ไหม
ใช่ ใช่ๆ
อาฟังคอร์ดฟัง
เล่นช้า ๆค่อย ๆฟัง
ใช่ ตามทัน ใช่ ๆอา
อืม
พี่เบนซ์
โอ้ แจ๊สเหรอ ฝึกเริ่มเหรอ
ที่ถามว่ามีอีกไหม นี่คือนึกไม่ออกใช่ไหม? <laughs>
จริง ๆอ่า
เอา
ถ้า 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 ถ้าสำหรับ ถ้าจะเริ่มฟังเลย ก็พี่ว่าก็ฟัง ฟัง Wes ก็ดีนะ Wes มัน
อืม ๆ
มัน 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 เมโลดีมันสวยอะ
สำเนียงมันชัด
แต่ว่า
เออสำเนียงมันสวย
เออแต่ว่า Wes มันจะ พี่มองว่า Wes Wes มันจะไม่ค่อยเข้ากับพี่ตรงที่ว่า คือพี่ชอบมากนะ Wes เนี่ย ถ้ามือกีตาร์ในอันดับ หนึ่ง นะ แต่ว่าหมายถึงว่าพอเวลาเรา
เออ
คือเวลาเรา เรา เรา เรามักจะเล่นแบบน้อยชิ้นไง แล้วเรา พวกพวกทริกของ
อืม
Wes มันจะใช้กับพวกน้อยชิ้นไม่ค่อยได้เท่าไร
อา
มันจะเล่นเป็น Single note แล้วก็แบบ นึกออกไหม แต่ว่ามันจะเลือกการ
เออมันมีอย่างอื่น build มาช่วยใช่ไหม?
การการใช่การเลือกโน้ต
เออ
แต่การเลือกโน้ตมันดีมากนะ คือแม่งแบบ โอ้โฮเล่นเหี้ยอะไรก็แบบ
อือ
มันสวมมา ซึ่ง ซึ่งมันเล่นยากมากนะ เล่นน้อย เล่นแจ๊สเนี่ยเล่นน้อย แต่แม่งแบบสวมอะ แม่งยากชิบหายเลย
เออ มันฉลาดเลือกโน้ตเออ <chuckles>
แม่งเป็นอะไรที่ยากมากเออใช่ ๆ มัน มันยากมาก เพราะว่าการ swing feel ในแจ๊สเนี่ย คือถ้ามองแบบ ถ้าภาษาแบบควาย ๆ เลยคือก็ไหล ไหลไปเรื่อย ๆ แม่งก็เข้าอะ งี้ดีกว่า
อืม ๆ <chuckles>
นึกออกเปล่านึก นึกออกก็
ถ้าเพลงมันไว
swing feel ไปเรื่อยๆเออ
โอ้โฮยิ่งเพลงไวนี่ยิ่งต้องไหลเลย <chuckles>
ไหลไปเรื่อย ๆ อะ คือ คืออันดับแรกคือมึงฝึกความเร็วให้ได้แค่นั้นเอง แล้วมึงก็ swing feel ไปเรื่อย ๆ อะ คือจริงๆเนี่ย
เออฝึก timing
พี่ สำหรับพี่นะ ชื่อ คือเรื่องแจ๊สเนี่ย คือแจ๊สเนี่ย คือตอนแรกอะแม่งยาก แต่พอเล่นได้ เล่นได้แล้วแม่งง่าย
อือ ๆ
เพลงยิ่งเร็วยิ่งแบบ แบบเล่นแบบอะไรที่ซับซ้อนเนี่ย แรก ๆ แม่งยากชิบหายเลย แต่พอเล่นได้แล้วเนี่ย คือมัน มันก็ได้ มันก็เป็นแบบนั้นอะ มันไม่ได้แบบมีชั้นเชิงอะไร แต่ว่าการที่เล่นเพลงแจ๊สแล้วแม่งเล่นบัลลาด อะไรเงี้ย แม่งยาก คือการเลือกโน้ตกันต่าง
อืม
ๆ นานา อะไรเงี้ย อ่า อย่าง Wes อ่า
อืม
Wes เนี่ยก็ ก็น่าฟัง แล้วก็ อ่า พี่ว่า Joe Pass ก็ ก็ดีนะ
เออ Joe Pass ใช่
ถ้าเป็นเมือง อ่า ถ้า ถ้าเป็นมือกีตาร์อย่าง Joe Pass อย่าง อ่า เพราะว่า Joe Pass มันก็จะ คือถ้าเกิด ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราอะ คือ Joe Pass มันก็จะมี mood ที่เป็นแบบกีตาร์เยอะหน่อย อ่า อย่างสมมุติว่า
อืม
Joe Pass มันก็จะไม่ค่อย แต่มันก็ มันก็จะไม่ค่อยเล่น เล่น เล่น band ใหญ่เท่าไร แต่มันก็จะเล่นมีกับเบสมั่ง มีกับอะไรมั่ง Joe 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 Pass ก็น่า แต่ว่าจริง ๆ อะพี่ไม่ได้ชอบ sound Joe Pass ว่ะ พี่ว่า sound Joe Pass มันไม่ค่อย
อือๆ ๆๆ
Blues ไง
เออ ๆอาๆๆอา
เออมันไม่ค่อย Blues แต่ว่าที่
นี่อีกคนหนึ่ง อา ๆ พี่เบนซ์เปิดก่อน
เออ อาๆ
นึกได้พอดี นึกได้พอดี อา
อา ๆ แล้วก็ แล้วก็มี อ่า Hank Green ก็ดี Hank Green อ่า ถ้า ถ้าสาย ถ้าสาย
อา
Blues นะ อ่า Hank Hank Green ก็โอเค แล้วก็
Kenny Kenny Basil ชอบไหม
เออ
ชื่ออะไร Kenny
อา Ken Kenny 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 ก็ดี Kenny ก็ดี
และอีกคนหนึ่งนี่
Kenny Rogers โอเค
อ่า <chuckles> Johnny Smith ไง
<laughs>
อา
อา Johnny Smith Johnny Smith พี่เฉย ๆ แต่ก็ชอบเหมือนกัน แต่ว่าถ้าถามว่า
เบนว่าเสียงมันเพราะดีอะ
เอ่อ แต่ถ้าถามว่าชความ
คือแบบอืม อา
ถ้าถามว่าความชอบแจ๊สเลยนะ Number one เลยก็คือ Jimmy Smith ที่เป็นออร์แกนนะ
อา
<chuckles>
<chuckles> เป็นมือออร์แกนเสียอย่างงั้น
เออ
อา ๆ ๆ
คือพี่เป็นคนที่ว่าพอเราฟังแจ๊ส พี่ไม่ฟังแจ๊สกีตาร์ว่ะ
อา ๆ
พี่รู้สึกว่าแบบแจ๊สกีตาร์มัน <tsk> มันฟังแจ๊สกีตาร์แล้วมันแบบ มันเหมือนกับมันไม่ค่อยแบบ คัลเลอร์ มัน
อา
นึกออกเปล่า มัน มันจะต้อง คือพอเรา พอพี่ไม่รู้ดิ ความรู้สึกพี่เวลาคนเล่นกีตาร์มันจะเป็น บลู อะ นึกออกเปล่า <chuckles> เออมันจะฟัง <unintelligible>
อืม เครื่องดนตรีมันสร้างออกมาอย่างงั้นอะเนาะ เออ
เออ มัน มันต้องมีลายอะไรพวกนั้นอย่างงั้น
การสร้างเครื่องดนตรี
อะไรเงี้ย แต่
เออเครื่องเป่าอะไร
Jimmy Smith ก็คือมันก็ มันก็เป็นฟีลนั้นนะ อย่าง Jimmy Smith มันก็เล่นกับกีตาร์ก็ ก็เพราะนะ เป็น
อืม
เป็นแบบ สาม ชิ้น อะไรเงี้ย
แต่ว่าไม่เคยดูประวัติเหมือนกัน
เออก็ก็ประมาณ
แปลกเหมือนกันว่า Jimmy Smith Joe Pass อะไรพวกเนี้ย มันก็เทือก ๆ เดียวกันนะ เฮ้ย แต่ทำไมเวลามันอัดเสียงมา
อืม
ไอ้ Jimmy Smith เนี่ยเป็นว่าเสียง เสียงดีนะ แต่ไปฟังอัลบัม
อืม
Joe Pass เนี่ย คือเสียงไม่ดีอะ แต่ก็คือรู้ว่าเล่นเก่งอะ แต่อาจจะอยู่ที่การอัดการอะไรเนี่ย แม้กระทั่ง Wes อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม เสียงมันไม่ได้แบบ Hi-Fi ขนาดนั้นน่ะ
อืม
แต่ว่า เอ๊ะ Jimmy Smith เนี่ย หรือว่ามันเป็นยุค ยุคหลังวะ ไอ้ Jimmy Smith รู้สึกพอฟังอัลบัมแล้ว เออ ทำไมเสียงมันชัด เครื่องดนตรีมันชัดไม่รู้ หรืออาจจะได้อัดที่ดีหรือเปล่า <chuckles>
มันอาจจะเป็น มันหนามั้ง เสียงออร์แกนเกี่ยวไหม?
เออพูดผิด
โจ
ๆ Johnny Johnny Smith Johnny Smith มือกีตาร์
เออ อ๋อ Johnny อ๋อ
มือกีตาร์
Johnny Smith นึกออกแล้ว
เออ
พี่ว่ามัน มันอาจจะดังไม่เท่าเปล่า?
เออ เออ ไม่รู้ว่ะ เนาะ
เออ มัน มัน เพราะ อ่า เอาเข้าจริง ๆ คือเราก็ไม่รู้นะ แต่ว่าจากการเซิร์ชอะ
ยุคนั้นอะเนาะ
Johnny Smith Johnny Smith มีน้อยนะ มีน้อยมากนะ
เออ ๆ ๆ
พี่ว่ามันอาจจะความดังอาจจะน้อย แล้วก็แบบอัดแบบ
ไม่
อัดแบบพวกแบบห้องอัดแถวบางกะปิ อะไรเงี้ย พี่ว่านะ <laughs>
<chuckles> ไม่ใช่ ๆ ไอ้ที่เบนหมายถึงนี่คือ Johnny Smith เสียงดีนะ แต่ว่า Joe Pass กับ
เออ
โจ โจ Joe Pass กับ
อ๋อ Joe Pass
Wes อันนั้นน่ะ เออ ทำไมเสียงไม่ดีเออ
อ๋อ Joe Pass
ๆ ๆ ยุคนั้น ใช่ ๆ ๆ
Joe Pass มันเสียง เอาเข้าจริง ๆ Joe Pass อะ เสียงกีตาร์มัน เสียงมันกระป๋องมากเลยนะ
เออ แต่คนน่ะโหยหาไอ้เสียงอย่างงั้นกัน <chuckles>
เหรอ
เออ
พี่ไม่ชอบพี่ไม่ชอบเสียงอะ
ด้วยความเก่า ๆอะไร เออ
คือ คือ คือพี่ชอบด้วย ด้วย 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 feeling โอเค เขา เขาก็โอเค ก็ ก็ชอบไม่ได้เกลียดหรอก แต่ว่าถ้าถามจริง ๆ อะ ไม่ ไม่ค่อยชอบโทนแบบนั้นเท่าไร ชอบแบบ Wes ชอบแบบนี้มากกว่า
เออ ๆ ๆ
เพราะมันเสียงมันก็
เป็นเหมือนกันเป็นเหมือนกัน ใช่เสียงมันแข็ง
เสียงมันแห้งคือฟังฟังแม่งแล้วหิวน้ำอะ <laughs> ฟัง
ๆอะไรเงี้ย เออ <chuckles>
ฟัง Joe Pass แล้วหิวน้ำ
เออ
ฟังแล้วหิวน้ำ
<chuckles> ใช่ๆแต่เราก็ไม่รู้ว่าที่อัด
เออแล้วแบบเสียวฟัน
หรือที่อะไรยังไงด้วยเนาะ ต้องให้มัน
เออ
มาเล่นดูยุคเนี้ย หรือ หรือเราลองไปตาม
พี่มองว่า
ตามไปฟังมาเล่นดูไหม? <chuckles>
พี่ว่ามัน พี่ว่าดู มัน มัน มันมา มันน่าจะมาจาก แอมป์ ด้วยนะ มันใช้แอมป์แบบ
เออ
Peavey อะไรเงี้ย แห้ง ๆ แล้วไมค์จ่อ อย่างเงี้ย ไม่รู้นะเดาเอาอะเออ
เออๆ การ setting อะไรด้วยเนาะ
แล้วมันแบบ แล้วเสียงแบบ เสียงกลางเวลาเล็บมัน แม่ง แม่งเสียวฟันอะบางทีอะ
<chuckles> เออ
<laughs> นึกออกเปล่า มันจะแบบเสียวฟัน ฟังแล้วโอ้โฮ
เออ ๆ ๆ ๆ
เสียวฟันผุ อะไรเงี้ย <laughs>
เออใช่ <chuckles> แต่ แต่ฝีมือนี่ก็ยอมรับจริง ๆ แต่ก็การการเสียงนี่ก็
อา ๆ ฝีมือมันอยู่แล้วอา ฝีมืออยู่แล้ว
เสียงนี่ก็อีกเรื่องหนึ่ง ใช่บางที
อาแต่ไอเดียแต่ไอเดียเขาก็ดี
บางทีฝีมือก็ต้องมาคู่กับเสียงเออ
ใช่ๆ ๆ ได้ ได้ไอเดีย
ใช่
ไอ ไอ ได้ไอเดียเยอะเหมือนกัน Joe Pass อะไรเงี้ย เออ อย่าง อา มีเยอะ ไอเดีย ไอเดียเขาเยอะ ไอเดียเขาเยอะ
มือเปียโนก็
จริง ๆ มันก็อาจจะมันก็อาจจะแบบ มัน แต่ Joe Pass เนี่ย อ เอาจริง ๆ อะ ถ้า <tsk> ถ้าความ Popular นี่ Joe Pass แม่งป๊อปสุดแล้วมั้ง พี่ว่าแบบดังสุดแล้วมั้ง แจ๊สอะ
อืม
ถ้าเรามองแบบเรามองเป็นกลางนะ
แต่
มองเป็นกลางแล้วแบบว่าความ
แต่เคย
เออ
เคยได้ยินว่ายุคนั้น Joe Joe Pass เนี่ย ไม่ดังนะพี่ พี่เบนซ์นะ
อ้าว เหรอ
รู้สึกว่า แล้วก็ไม่รวยนะ ขนาดจัดงานศพนี่ยังไม่มีตังค์แบบจัด อะไรงี้เลยนะ คือแบบ คือ ข มาดังหลัง หลังเขาตายอะ เออ
อ้าวเหรอ
แล้วคนแบบโอ้โฮ นี่แม่งคอร์ดเมโลดีสุดยอด อะไรเงี้ย เออ เบนซ์ เบนซ์เคยได้ยินมาแบบนี้นะ แต่ก็ไม่รู้อันไหนชัดเจนลองไปค้นนะ
เหรอ
คือยุคนั้นน่ะ คือ คือธรรมดา ๆ เลยไม่ได้คนดังอะ คือถ้าคนดังจริง ๆ ต้องแบบ Oscar Peterson อะไรเงี้ย นึกออกไหม?
พี่เห็น อ๋อ เออนึกออกแต่ว่าแต่ว่าคลิป
เออ เออต้อง ต้องต้องแบบว่า
แต่คลิปเขาเยอะนะ
อืมๆ
พี่เดา <chuckles> ความดังจากคลิปเขาเยอะอะ นึกออกเปล่า
<chuckles>
คลิปมันเยอะนะ Joe Pass อะ
เออๆ
คลิปแม่งเยอะ <laughs>
เออก็ไม่แน่ ๆ อย่าง Wes เนี่ย เอา Wes เนี่ย ช่วง ช่วงนั้นเบนซ์ว่าดัง เพราะว่าออกทีวี ออกรายการ อะไรอย่างงั้น ใช่ไหม ไอ้ที่เราดูมาอย่างงั้นน่ะ
อืมเฮ้ย แต่ แต่ Wes
อืม แต่ก็
Wes มันเพลง อัลบัมหรือว่าไลฟ์มันน้อยกว่า แต่ว่า Wes มันตายไวด้วยแหละ
เหรอ?
ใช่ไหม Wes มันจะตายไวมั้ง
เหรอ?
Wes ไม่ไม่เห็นมียันแก่นี่
เออ ๆ
ก็มีแค่อายุเท่านั้นแล้วก็ตาย มีอันเดียวที่เป็นขาว
เออ ๆ
ที่เป็นภาพสีที่เล่นอะไร เพลงอะไรสักอย่างอะ
อ๋อ Windy Windy อะไรนะ ที่ออกรายการใช่ไหม?
เออ
เออ อะไรสักอย่าง เออ ๆ <chuckles> เออ โคตรเท่เลยอะ เออ <chuckles>
<chuckles> แต่ว่าอัลบั้มที่มันเล่นกับ Jimmy Smith นะแม่งสุดยอดนะ อัลบั้มนั้นน่ะ โอ้โฮ พี่ พี่ชอบมากเลย
เออ ๆๆ
สุด ๆ อะ
เฟี้ยว
อัลบั้มนี้ก็ได้นะไปฟังดู ถ้า ถ้าสายบลูชอบเนี่ย ไอ้ที่มันคล้องคอแล้วกินแฮมเบอร์เกอร์อะ Jimmy Smith กับ Wes Montgomery น่ะอา
<chuckles> เออแต่มันเหมือนคุ้น ๆ นะ เออ ๆ ๆ
เออ นั่นแหละ มี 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 ยูทูบมี ยูทูบมี
อา ถึง ๆ อา แล้วถ้าเป็นรุ่นใหม่หน่อย รุ่นใหม่หน่อยมีไหมอะ ที่เราพูดกันเนี่ย เป็นรุ่น Vintage ทั้งนั้นเลย เออ ลอง ลองเผื่อเขาจะ
โอ้โฮรุ่นใหม่
รุ่นใหม่
รุ่นใหม่พี่ไม่ชอบเลยว่ะ
แต่ แต่จริง ๆ ความรู้สึก ส่วนตัว เบน เบนก็ชอบ
เออ
คือเราเกิดในยุคที่เรา เราฟังศึกษามาแบบนั้นน่ะ
อืม
เราก็จะชอบกลุ่มตรงนั้นน่ะ
อืม
เออ เราก็จะแอบ ๆ แบบ เฮ้ย รุ่นใหม่แม่งไม่เจ๋งเท่ารุ่นเก่าว่ะ อะไรเงี้ย เออ
พี่เป็นคนไม่ เอาเข้าจริง ๆ พี่เป็นคนไม่ชอบฟิวชั่นแจ๊ส พี่เป็นคนไม่ชอบไอ้อะไรนะ Contemporary อะไร อะไรพวกอย่างงั้นพี่ไม่ชอบเลย
เออชอบอะไรที่ยังไงก็อย่างงั้น ดั้งเดิมก็ก็ traditional อย่างงี้ใช่ไหม?
ดิบ ๆ อะเออดิบๆเออ
<chuckles>
ชอบออริจินัลน่ะ คือถ้า
เหมือนกัน ๆ
กลาย ๆ ไม่ค่อยชอบอะ อืม
เออ ๆ ๆ ๆ
คือถ้าเป็นเพลงฟิวชั่นแจ๊สก็จะว่าเป็นบางเพลงอะ โอเค ชอบบางเพลง อะไรเงี้ย แต่ถ้าถามว่าเป็นศิลปิน แล้วก็แบบตาม แล้วก็แบบอะไรเงี้ย ไม่ ไม่ ไม่อย่างงั้น รู้สึกว่าตัวตนมัน มันไม่ชัดเท่าพวกยุคเก่าอะ
เออ ๆ เนาะ
เออ
เออ
คือ คือพี่ชอบคนที่เหมือนกับเล่นเพลงอะไรก็ได้ แล้ว แล้วเป็นเขาอะ แค่นั้นเองอะ คือไม่ได้สนใจว่าเพลงนี้เขาแต่งหรือเปล่า
อืม
อะไร พี่ไม่ได้มองตรงนั้น มองแค่ว่าถ้าเกิดเขา เขาเล่นแล้วแบบ
อืม
ไอ้เชี่ยแม่งเล่นเพลงเหี้ยอะไร มันก็จะเป็นแบบของมัน หรือว่าเป็นมี มีเทคนิคของมัน อะไรเงี้ย ลักษณะนั้นน่ะมากกว่า
อา เหมือน Rod Stewart เนี่ย ไม่ได้แต่ง Have I Told You Lately แต่ร้องดังสุดว่ะ เออ ไอ้ Van Van Morrison เนี่ย
<laughs>
อ่า เป็นออริจินัลใช่ไหม ลไอ้ Have
อาใช่ๆ ๆ
Have I Told You Lately โอ้ แล้ว แล้วเล่น เล่นเป็นแบบกึ่ง ๆ แบบ หกแปด เปล่า หรืออะไรนะ ฟีลโยน ๆ หน่อยอะนะ
อือ ๆ
เออ เป็นไงล่ะ เจอ Rod Stewart เข้าไป แหบเสน่ห์เข้าไปหน่อย โอ้โฮ กลายเป็นเพลง Rod Stewart เข้าไปเลย เออ <chuckles>